โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเล่นตู้เกมกันนะครับเดี๋ยวจะพามาดูเนาะว่ามันมีเกมอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับมันเล่นยังไงแล้วก็ของรางวัลที่เราจะได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับผมก็เดี๋ยวมารอติดตามดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน สามารถเติมได้ทั้งใน ไลน์ และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บ สามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง สิบ เดือน ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop สำหรับตู้เกมนะครับผมก็จะอยู่ในย่านเริงรมย์นะครับวาร์ปเข้ามาที่ย่านเริงรมย์ได้เลยนะครับจากนั้นก็วิ่งลงมานิดๆหน่อยๆนะครับผมมันก็จะมีกับทางเข้าประตูห้างทางนี้นะครับผมหรือจะเข้าจากทางอื่นก็ได้ตามสะดวกสบายเลยนะครับซึ่งร้านตู้เกมเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นสองนะครับนี่เลยนะครับผมก็จะเป็นร้านเกม arcade แบบนี้นะครับพอเรามาถึงแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเราก็มาคุยกับพนักงานเนาะเราก็มาดูของรางวัลกันก่อนนะครับว่าเราอยากจะได้อะไรนะเพราะว่าตู้เกมเนี่ยมันสามารถไปเล่นได้เลยเราไม่จำเป็นต้องซื้อตั๋วซื้ออะไรนะทุกคนแต่ว่าเราจะเล่นไปเพื่ออะไรอ่ะเออเราก็ต้องมาดูเป้าหมายของเราก่อนถูกไหมฮะเออเราก็มาดูเนาะว่าในร้านนี้มันได้อะไรนะครับซึ่งของรางวัลตอนนี้เนี่ยก็ยังมีน้อยอยู่นะทุกคนมีแฟชั่นสามอันนะใครที่อยากได้นะครับผมอันนี้หมากฝรั่งเนี่ยก็ต้องไปเล่นนะครับผมให้มันได้ทั้งหมด สองพัน แต้มเนาะอันนี้ก็ สองพัน สองพัน นะครับส่วนพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นรอยสักบนหน้านะเลขหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็จะเป็นของขวัญนะซึ่งสามารถแลกได้แค่สัปดาห์ละสองชิ้นเท่านั้นนะครับพอเรารู้เป้าหมายของเราแล้วนะครับสมมุติว่าเราอยากจะได้หมากฝรั่งอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวเราไปหาตู้เกมกันเลยนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถวิ่งมาด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะนี่นะครับก็จะเจอกับตู้เกมทั้งหมดห้าตู้ด้วยกันนะครับซึ่งห้าตู้นี้เนี่ยคือทั้งหมดของร้านนี้แหละเพราะว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะไปเล่นจากโต๊ะไหนนะครับผมมันก็จะมีอยู่แค่ห้าเกมนี้แหละแต่ว่าก่อนที่จะไปเล่นนะเมื่อกี้ลืมพาไปดูก่อนเดี๋ยวพามาดูอันนี้ก่อนนะครับซึ่งนอกจากห้าตู้เมื่อกี้แล้วนะครับมันก็มีเกมคีบตุ๊กตาด้วยนะครับเราต้องใช้เหรียญมิล่าสามสิบในการเข้าไปเล่นแต่ละรอบนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะลองคีบตุ๊กตาให้ดูก่อนเลยนะครับรวมกับห้าตู้เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นหกเกมนะครับผมโอเคพอเราเข้ามานะครับผมก็จะเหมือนกับตู้คีบตุ๊กตาที่อยู่บน หอคอยลอยฟ้าเลยนะของแผนที่เอฟเพเรียนะครับที่เราไปคีบของขวัญฟรีกันนะฮะใครที่เล่นมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยน่าจะคีบจนชินกันแล้วแหละนะครับผมซึ่งตัวที่คีบง่ายที่สุดเนาะก็คือสุนัขจิ้งจอกนะครับผมแล้วก็มันจะมีแต้มบอกอยู่นะครับว่าเราคีบได้กี่ตัวเราจะได้ตั๋วทั้งหมดกี่ใบนะครับอย่างเช่นตอนนี้หนึ่งตัวนะผมก็จะได้แค่สิบห้านะครับถ้าสองตัวเนี่ยก็จะได้สามสิบแล้วก็มีเวลาจำกัดรอบละหนึ่งนาทีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็พยายามคีบให้ได้เร็วๆเนาะแต่ว่าตอนนี้คือแบบคีบไม่ขึ้นเลยนะฮะจะหมดเวลาแล้วทุกคนมาตัวสุดท้ายถ้าอันนี้ไม่ทันก็น่าจะไม่ทันแล้วนะฮะผมว่าเอาแบบสุดๆเลยอ่ะเออรอบนึงน่าจะได้แค่สามตัวนะทุกคนเพราะว่า เวลามันไม่พอเนาะมันนับช่วงที่แบบเครื่องมันวิ่งไปวิ่งมาด้วยอะนะครับผมโอเคพอเราคีบเสร็จแล้วมันก็จะมีสรุปให้นะว่าเราคีบอะไรได้กี่ตัวบ้างอ่ะโอเคอันนี้ก็คือการเล่นเครื่องคีบตุ๊กตานะครับซึ่งผมมองว่าอ่าตู้นี้อาจจะไม่คุ้มกับการมาหาตั๋วเท่าไหร่นะเพราะว่าอ่าหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยได้แค่ไม่กี่แต้มนะครับผมอาจจะไม่คุ้มเนาะทีนี้มาดูอันนี้นะครับผมด้านหลังเนี่ยก็จะมีอ่าเครื่องยนต์บาสอันนี้ไม่ได้มีผลอะไรนะครับผมเหมือนให้เรามาเล่นเฉยๆนะครับไม่มีของรางวัลไม่มีอะไรให้เนาะเนี่ยฮะโยนให้มันเข้าวงนะครับเอ้ยเข้าด้วย เข้าเฉยนะครับโยนทีเดียวเข้าเฉยก็หมดแล้วนะครับที่เป็นเกมอ่านอกเหนือจากห้าตู้เนาะทีนี้เรามาดูเกมหลักของเรากันดีกว่านะครับเรามาเริ่มที่ตู้แรกนะครับผมก็คือตู้นี้นะอันนี้เป็นเกมป่าแห่งฟุตบอลนะครับผมใช้มิล่าสามสิบในการเล่นต่อรอบเหมือนกันนะครับอันนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะนะก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันกับทุกคนนี่แหละนะครับว่ามันเล่นยังไงเนาะโอเคพอเข้ามานะครับผมก็มีเวลาให้หนึ่งนาทีเหมือนเดิมนะให้เราทำประตูนะครับผมอ่านี่เตะแบบนี้เอ้ยง่ายว่ะทุกคนดูง่ายกว่าคีบตุ๊กตาเยอะเลยนี่นะฮะเข้าไปสองลูกแล้วถ้าทำสามประตูได้เราจะได้ทั้งหมดอ่าสามสิบใบนะครับสามสิบคะแนนเนาะ เออเรียบร้อยนะครับอ้าวมีแค่นี้เหรอผมนึกว่ายิ่งเราทำประตูได้เยอะเท่าไหร่เราจะยิ่งได้ตั๋วเยอะมากเท่านั้นนะทุกคนมิล่าสามสิบแลกกับคูปองแค่สามสิบใบเนี่ยผมว่าโคตรไม่คุ้มเลยนะสำหรับอันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นนะว่ามันจะเป็นทำนองเดียวกันหรือเปล่าเนาะในการเก็บแต้มนะครับส่วนอันนี้เป็นเกมพินบอลนะครับผมต้องใช้เหรียญมิล่าทั้งหมดสี่สิบเหรียญนะในการเข้าเล่นต่อรอบนะครับโอเคนะครับสำหรับเกมพินบอลนะครับน่าจะเป็นเกมที่หลายๆคนคุ้นเคยเนาะวิธีเล่นนะครับผม เราสามารถขยับอันนี้ปุ่ม D นะถ้าผมเล่นในคอมนะครับปุ่ม D คือขยับทางซ้ายมือนะครับเอ้ยไม่ใช่ปุ่ม A ทางซ้ายมือนะครับปุ่ม D คือทางขวามือเนาะตรงรูปสมอเรือตรงนี้คือการดันลูกบอลออกมานะครับแล้วเราก็เด้งไปแบบนี้ทำให้มันได้คะแนนมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับผมให้ลูกบอลเนี่ยมันเด้งขึ้นไปด้านบนเนาะมาโดนสีแดงๆโบนัสมันก็จะเยอะนะครับมาเข้ามุมนี้เนี่ยเออมันก็จะได้แต้มเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับหรือถ้าให้แม่นจริงๆเนี่ยก็เอาให้เข้าท่อสีเขียวตรงนี้นะครับผมมันก็จะยิ่งได้คะแนนเยอะขึ้นไปอีกเนาะแล้วก็ถ้ามันเด้งหลาย step นะครับผมโบนัสก็จะยิ่งเยอะเราก็จะยิ่งได้คะแนนเยอะนะซึ่งพอเราได้คะแนนเยอะแล้วนะครับผมมาดูแต้มทางขวามือเนาะถ้าเราได้ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับผมก็จะได้ตั๋วมาที่สี่สิบใบนะ หนึ่งพัน แต้มได้สามสิบแล้วก็แปดร้อยแต้มเนี่ยได้ยี่สิบใบนะครับผมสำหรับตั๋วเนาะทุกคนถ้าเราได้คะแนนน้อยนะครับผมไม่ถึงแปดร้อยแต้มเนี่ยเราไม่ได้สักใบเลยนะคือถ้าเราไม่เก่งตู้นี้จริงๆนะครับหรือเราดวงไม่ดีจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนเราเสียตังค์ฟรีๆเลยเนาะอยู่ที่ความสามารถเราแล้วแหละความสามารถดีก็จะได้ตั๋วเร็วนะครับแต่ถ้าเราเล่นไม่เป็นเล่นไม่เก่งนะครับผมก็ไม่ได้อะไรเลยเนาะสำหรับตู้นี้ทีนี้มาดูตู้ที่สามนะครับเกมสมบัติฟ้าประทานเนาะก็ใช้สี่สิบเหรียญมิล่าในการเข้าต่อรอบนะฮะอันนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะโอเคอันนี้เราต้องทำอะไรเอ่ย เอ่อสมบัติฟ้าประทานเออเดี๋ยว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  เหมือนให้อ๋อรู้แล้วรู้แล้วให้เราเก็บของขวัญอ่ะกระโดดได้เหมือนเกมไอ้ที่มันอยู่ในความฝันอ่ะทุกคนที่เป็นโฮโลแกรมโผล่มาตามแผนที่เวลาที่เราเปิดกล่องหรือว่าตีมอนได้อ่ะเออคล้ายๆกันนะครับผมเราก็เก็บให้มันได้แต้มให้ครบนะครับผมมีเวลากี่วินาทีนะเมื่อกี้น่าจะประมาณสองนาทีมั้งถ้าผมดูไม่ผิดนะฮะโอ้ยโดนน้ำแข็งอีกแล้วคือถ้าเราไปโดนระเบิดเนี่ยเราจะโดนแช่แข็งทำให้เราไม่สามารถวิ่งไปเก็บไอเทมได้นะครับมันก็ทำให้เราเสียเวลาเนาะโอเคอันนี้นะครับผมเราจะต้องเก็บให้มันครบสามร้อยนะครับผมสามร้อยแต้มภายในเวลาที่กำหนดให้นะครับผมถ้าเราสามารถเก็บได้ครบนะครับภายในเวลาหกสิบวินาทีนะครับผมก็จะได้สี่สิบใบเนาะเก้าสิบวินาทีเนี่ยก็จะได้ตั๋วนะครับผมสามสิบใบนะครับผมแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีนะเราก็จะได้ตั๋วแค่ยี่สิบใบเท่านั้นนะครับผมอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับผมใช้ไปทั้งหมดเจ็ดสิบแปดนะครับผมได้ไอติมมาสามสิบสี่ได้กล่องของขวัญมายี่สิบเจ็ดแล้วก็ได้ตั๋วสามสิบใบนะครับผมแสดงว่าผมเคลียร์กลางๆเนาะเมื่อกี้ภายในเก้าสิบวินาทีนะครับโอเคทีนี้มาดูตู้ที่สี่นะครับเกมสงครามข้ามฟ้าใสนะครับผมใช้สี่สิบเหรียญมิล่าในการเข้าเหมือนเดิมนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเกมยิงทั่วไปป่ะอ่ะกดคลิกค้างนะครับผมเล่นในคอมกดคลิกค้างนะครับเพื่อโจมตีศัตรูนะฮะก็ระวังอย่าให้โดนกระสุนที่พวกนี้ปล่อยออกมาด้วยนะฮะถ้าโดนเนี่ยเลือดเราก็จะลดเนาะถ้าเกิดว่าลดหมดเราก็น่าจะตายเกมก็น่าจะจบนะผมคิดว่ามีเลือดบอสอยู่สามหลอดนะก็น่าจะต้องกำจัดบอสให้ได้แต่มันไม่มีไอเทมให้อ่ะปกติมันต้องมีไอเทมให้ดีแบบยิงกระสุนกระจายอะไรแบบเนี้ยถูกไหมทุกคนเออใช่ไหมแต่นี้ไม่มีเลยนะครับถ้าเลือดบอสเหลือต่ำกว่ายี่สิบก็จะได้มาสามสิบห้าใบนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเราทำให้เลือดบอสเหลือต่ำกว่าห้าสิบก็จะได้แค่สามสิบใบนะครับถ้าเกิดว่าเลือดบอสเหลือต่ำกว่าเก้าสิบก็ได้ยี่สิบใบถ้าเอาชนะบอสได้เลยเนาะเลือดสามหลอดเนี่ยเอาชนะได้เลยก็จะได้มาทั้งหมดสี่สิบใบนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เลือดผมแทบไม่ลดเลยว่ะงั้นผมลุยเลยแล้วกันอ้าวชิบหาย โอเคแสดงว่าเราโดนเยอะไม่ได้ผมเห็นเลือดตัวเองไม่ลดไงนึกว่าแบบโดนกระสุนไม่เป็นไรจะได้แบบเล็งบอสอย่างเดียวสรุปก็คือตายนะทุกคนก็ได้มาแค่ยี่สิบห้าใบนะครับอันนี้ก็ถือว่ายากและก็เสียเวลาในการเล่นนะตามความคิดเห็นของผมนะฮะโอเคทีนี้มาดูตู้สุดท้ายนะครับผมอันนี้หลบหนีกลางทะเลทรายนะครับก็ใช้สามสิบเหรียญมิล่าในการเล่นต่อรอบนะครับโอเคครับผมมีเวลาให้เราสองร้อยวินาทีนะครับอ่าอันนี้เราจะต้องวิ่งเก็บนะครับผมอ่าโอเคเข้าใจได้โอ้โหแต่ว่ามันควบคุมแบบอืดมากเลยอ่ะทุกคนคือขัดใจขัดใจสุดๆเราจะต้องเก็บดาวนะฮะภายในสองร้อยวิอ่าต้องเก็บดาวให้ได้สองร้อยสี่สิบดวงเอ้ยไม่ใช่สี่ร้อยสี่สิบดวงนะครับผมก็จะได้สามสิบตั๋วนะครับผมต่ำสุดเนาะห้าสิบดวงนะครับผมก็จะได้อยู่ที่สิบห้าใบนะสำหรับตั๋วนะครับผมว่ามันน่าจะทำให้วิ่งเร็วๆไปเลยอ่ะไม่น่าทำให้อืดขนาดนี้มันจะได้สนุกไงเหมือนอุ๊ยตายครับทุกคนคือแบบโอ้พลาดนิดเดียวก็คือจบเลยนะฮะก็ได้มาแค่สิบห้าใบเนาะเมื่อกี้พูดค้างไว้ก็คือแบบถ้าเรามันทำให้มันวิ่งเร็วๆเนาะเหมือนคุกกี้รันหรือว่าเล่นมาริโออะไรเงี้ยมันจะได้สนุกมันจะได้แบบเออน่าเล่นมากกว่านี้อันนี้มันอืดเกินแล้วก็เสียเวลาด้วยนะผมว่าสรุปตู้เกมเนี่ยจะมี สองแบบหลักๆด้วยกันนะอันนี้คือจัดตามความรู้สึกของผมนะครับก็คือว่าตู้แบบสามสิบเหรียญเนี่ยเรามาเล่นเตะฟุตบอลดีกว่านะครับอันนี้คุ้มเล่นแป๊บเดียวนะก็ได้สามสิบเหรียญได้สามสิบตัวแล้วเล่นง่ายที่สุดแล้วตู้อื่นเนี่ยไม่ต้องไปเล่นเลยนะครับส่วนตู้สี่สิบเหรียญนะครับผมผมว่ามาเล่นอันนี้ง่ายนะครับแล้วก็ผ่านแป๊บเดียวนะครับผมผมคิดว่าทุกคนน่าจะสามารถทำรอบละสี่สิบได้แทบจะตลอดเลยนะส่วนตู้ที่เหลือเนี่ยอันนี้พินบอลแล้วแต่ดวงนะครับได้ตั๋วเยอะสุดแต่มันยากนะครับที่เราจะได้โบนัสเยอะๆแต่ถ้าเราจับจุดได้อะไรเงี้ยก็มาเล่นก็อาจจะได้ตั๋วเนี่ยเร็วกว่านะส่วนตู้นี้นะครับผมก็นั่นแหละเสียเวลานะครับอาจจะเล่นง่ายสำหรับบางคนแต่ว่าผมมองว่ามันใช้เวลานานเกินไปนะกว่าเลือดบอสจะลดนะครับก็เสียเวลาไม่น่าเล่นนะครับผมแล้วก็ตู้สุดท้ายเมื่อกี้สดๆเลยอืดนะครับเล่นแล้วง่วงนะทุกคนสามสิบแต้มเหมือนกันไปเล่นเตะฟุตบอลเนี่ยเออสนุกกว่านะครับผมโอเคสำหรับเกมตู้นะทุกคนก็มีทั้งหมดประมาณนี้นะครับผมเราก็ลองเข้ามาเล่นกันดูแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปต่อไปจะมีอะไรมาให้ดูอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ